สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการจัดการข้อมูลนะครับในตาราง Excel นะครับซึ่งก็ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ เรามาแยกข้อมูลนะครับที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันเนี่ยให้ออกมาเป็นสองคอลัมน์แบบนี้ซึ่งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเจอปัญหานะครับอย่างเช่นวันนี้เรามีฐานข้อมูลอาจจะเป็นฐานข้อมูลรายชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่นะครับ ข้อมูลที่ผู้บริหารหรือ หน่วยงานเขาอยากได้เนี่ยกลับเป็นอีกแบบหนึ่งเช่นนะครับวันนี้ผมมียกตัวอย่างครับรายชื่อตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อที่แบบชื่อสกุลเนี่ยนะครับอยู่ในคอลัมน์เดียวกันอันนี้ก็เรียกว่าคอลัมน์นะครับ ส่วนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแถวเนาะ ชื่อเนี่ยมันอยู่ด้วยกันกับนามสกุลแต่บังเอิญว่านะครับผู้บริหารหรือหน่วยงานเนี่ยเขาอยากได้ข้อมูลที่เป็นแบบชื่อกับสกุลเนี่ยแยกกันแบบนี้โอ้โหเป็นปัญหาเลยครับถ้าวันนี้เรามีข้อมูลแบบเป็นร้อยเป็นพันเราต้องมานั่งแยกบางคนก็ยังใช้วิธีการแบบก๊อปใช่ไหมครับก๊อปปี้แล้วก็วางหรือคัดแล้วไปวางอีกคอลัมน์หนึ่ง นะครับซึ่งโอ้โหใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่เกินสามนาที นะครับไม่เกินสามนาทีจริงๆนะครับถ้าไม่รวมการอธิบายเนาะอ่ะทีนี้ผมจะพาไปลองทำกันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะลบข้อมูลตัวนี้ออกก่อนนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับซึ่งผมก็จะทำให้ออกมาเป็นลักษณะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับทีนี้ข้อมูลก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสมมติว่าตัวนี้อาจจะเป็นเป็นร้อยเป็นพันนะครับเนาะแต่ผมจะทำให้ดูแค่สิบคนให้เป็นตัวอย่าง นะครับทีนี้วิธีการง่ายๆครับผมเนาะก็ แล้วก็นะครับใช้เมาส์นะครับมาครอบนะครับข้อมูลที่เรา ต้องการที่จะแยกนะครับแยกออกมาทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็ให้ไปที่นะครับอ่าเขาเรียกว่าเมนูนะครับ ไปที่คำว่าเมนู Data ตรงนี้นะครับคลิกเลยครับ แล้วนะครับให้ไปหานะครับ ให้ไปหา คำว่า text to column ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะประมาณแบบข้อความ เป็นคอลัมน์นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมาหน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะมีให้เราคลิกเนี่ยสองอันนะครับให้เราเลือกนะครับ ด้านบนนะครับด้านบน นะครับ เนี่ยนะครับคลิกเลือกเลยครับด้านบนแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ next นะครับกด next พอ next ปุ๊บเนี่ยนะครับให้ดูตรงนี้ครับตรงช่องตรงเนี้ยนะครับถ้าใครตรงนี้ว่างอยู่ให้ติ๊กนะครับอ่ะสังเกตให้สังเกตดูนะครับอ่ะให้ถ้ากดออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าถ้าเราอ่ะติ๊กปุ๊บเนี่ยก็คือว่าเขาจะแยกนะครับหลักการก็คือว่าเขาจะแยกอ่าคอลัมน์เนี่ยตรงที่มีช่องว่างเนี่ยเห็นไหมครับช่องว่างตัวเนี้ย ช่องว่างตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอ่า ความห่างเนี่ยเท่ากัน แต่ขอให้เป็นช่องว่างมันจะ แยกให้เราแบบนี้เลยนะครับ ลองติ๊กดูนะครับถ้าออกออกปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าติ๊กใส่ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นที่คั่นนะครับอ่ะแบบนี้เลย พอคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมี สอง จุดเนาะนะครับสองจุด พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คลิกคำว่า next เลยนะครับ next ปุ๊บก็ไม่ต้องสนใจครับ คลิกคำว่า finish เลย อ่าเห็นไหมครับ คราวนี้นะครับ ชื่อสกุลเราแยกกันหรือยังครับ แยกแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำนะครับ ต่อไปก็คือแค่ พิมพ์นะครับ ตรงนี้เป็นคำว่าสกุล แล้วก็ให้ลบตรงนี้ออกก็แค่นั้นเรียบร้อย เห็นไหมฮะไม่เกินเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะครับ ไม่เกิน สามนาทีเห็นไหมครับ ก็ตามนั้นนะครับ ง่ายไหมครับ โอเคเลยนะครับเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมการทำการแยกข้อความให้เป็นคอลัมน์นะครับเนาะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรับชมวิดีโอถัดๆไปครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ